ครับนี่ก็คือตัวปืนครับเราจะมาถ่าย close up ให้ทุกท่านได้ดูใกล้ๆครับตัวปืนสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับ Norinco สองหนึ่งสาม บี ขนาด เก้า มม นะครับ Made in China ตัวนี้อาจจะมีสนิมบ้างเล็กน้อยครับเจ้าของ เก็บลืมครับ ปืนพวกนี้เข้ามาอยู่ เจ้าของเนี่ยซื้อไว้แบบประมาณแบบโครงการสวัสดิการกำนันผู้ใหญ่บ้านก็คงจะแบบเก็บจนลืมครับ เข้ามาในโครงการไม่กี่พันบาทสามารถผ่อนได้ด้วยโอเคครับตัวปืนระบบเป็นซิงเกิลนะครับตัวนี้มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ ไม่ใช่ปืนเถื่อนครับ เดิมๆเลยครับ นี่ครับเอกลักษณ์ปืนตัวนี้ พูดกันง่ายๆเลยว่าจีนก๊อปของโตกาเลฟครับถ้าเป็นโตกาเลฟโดยต้นกำเนิดจะเป็นของรัสเซียครับใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณยี่สิบห้า ครับแต่ตัวนี้ ทางประเทศจีนได้ พูดตรงๆว่าก๊อปรูปแบบของโตกาเลฟมาเลยดีกว่าเป็นโตกาเลฟ ที ที สามสาม อ่าแต่ตัวนี้เป็นของ Norinco ครับเลยใช้กระสุนแค่ เก้า มม อ่าตัวปืนสวยๆเลยครับเห็นไหมครับคางเดิมๆลำกล้องสวยๆ โอเค ถ้ามันจะมีอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวเก่า จะเป็น Norinco สองหนึ่งสาม ตัวนั้นจะเป็นประกับ ไม่มีน็อตสองตัวนี้ครับเป็นประกับ แบนๆมีรูปดาว อ่าเป็นรูปดาวอยู่ตรงกลางเนี่ยครับเป็นประกับสีดำ แต่ตัวนี้เป็น สองหนึ่งสาม บี ครับ แมกกาซีนเอ่อประกับจะเป็นน็อตสองตัวครับ โอเคครับเดี๋ยวบ๊วยบ้าพอกันนี้จะยิงให้ทุกท่านได้รับชมในกลุ่มกระสุนนะครับ รับชมได้เลยครับ